เป็นท่อเหล็กท่อปูนนะครับ มันเกิดการรั่วการแตก พอเกิดการรั่วการแตกแทนที่เราส่งน้ำไปถึงให้เปิดก๊อกวาล์วน้ำที่จะใช้ได้ตามพื้นที่ได้ มันกลับไหลรั่วไปตามจุดที่รั่วที่แตกนะครับ ประเด็นที่หนึ่งละ ท่อรั่วท่อแตกไม่ได้รับการซ่อมไม่ได้รับการแก้ไข อย่างที่สองครับ มีปัญหาอะไรอีกบ้างไหมครับ
ยกมือได้เลยครับเดี๋ยวผมเอาไมค์ไปให้ครับ
มันมีปัญหาเกี่ยวกับ พูดเลยครับปัญหาเก่าๆที่ผมอาจจะไม่รู้
อ่าอยู่อยู่กับผมนี่อยากให้พูดนะอยากให้พูดนะ เพราะว่าจะนำไปแก้ไข แต่ถ้าเฉยๆแต่ถ้าถ้ามันเฉยๆแล้วเนี่ย
ครับแล้วสบเจออะไรบ้าง
มันมันจะเราเราจะไม่รู้เลย นะครับ พี่เอาไหมอ่า
ช่วยพูดหน่อยครับช่วยพูดจะได้รู้กันแล้วเราหาทางวิธีแก้ไขกันว่าทำยังไงนะครับ
อยากให้แก้ไข ท่อรั่วท่อแตกเนี่ยเพราะว่าเพราะว่ามันแตกแล้วน้ำมันจะไม่ไปเลยเพราะว่าสายที่ว่าแยกเข้าตำไร่ แต่ละแต่ละไร่เนี่ยบางทีมันแตกแล้วก็ไหลลงห้วยไปอะ
ท่อที่แตกเนี่ยมันเป็นท่อเล็กๆหรือว่าท่อเมนเลย
ท่อ ท่อหกนิ้วอะ
ท่อหกนิ้วนะครับมีท่อหกนิ้วถ้าเป็นท่อหกนิ้วเนี่ยเป็นข้อสบพูดว่าอะไรบ้างครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยท่อหกนิ้วเป็นท่อ พี วี ซี ใช่ไหมฮะ ท่อ พี วี ซี เป็นของ ระบบกระจายน้ำของคันคูน้ำนะ
ระบบกระจายน้ำคันคูน้ำนะครับผมโอเค
อ่า ซึ่งซึ่งซึ่งงบเนี่ยจะเขาจะส่งมอบให้กับอบตแต่ตอนเนี้ยยังไม่ได้รับอบตยังไม่ได้รับ นะครับ ที่ จะต้องซ่อมเนี่ยผมก็ได้แจ้งไปทางกับคันคูน้ำ นะครับคันคูน้ำเพื่อที่จะให้มาซ่อมแซมนะครับเพราะว่าทางผมเนี่ยก็ขอ ครับ
พื้นที่ว่าสายน้ำมันไปทางไหนบ้างเพราะตอนนี้คันคูน้ำ เข้ามาต่อท่อในระบบท่อของโครงการชลประทานประจวบคีรีขันธ์โดยโครงการชลประทานประจวบคีรีขันธ์ รู้ หรือไม่รู้แต่ไม่ได้รวบรวมข้อมูลเลยว่าพื้นที่ชลประทานของเราเนี่ยในอ่างเก็บน้ำห้วยวังเต็นที่มีพื้นที่ชลประทานอยู่ที่กี่ไร่นะ
สี่สี่พันไร่ครับ
สี่พันไร่เดี๋ยวนี้พอต่อระบบคันคูน้ำไปเสร็จเรียบร้อยแล้วพื้นที่ สี่พัน ไร่ มันเพิ่มเติมเป็น ห้าพัน ไร่ หกพัน ไร่แล้วหรือเปล่าถ้าเพิ่มเติมเป็น ห้าพัน ไร่ หกพัน ไร่เราต้องบริหารจัดการน้ำให้ดีขึ้นกว่าเก่าโดยดูพื้นที่เป็นหลักว่าพื้นที่ของเรา <coughs> มันไปแค่ไหนอะไรยังไงนะครับดังนั้นเดี๋ยว <coughs> ทางสบแล้วก็ทางผมจะเป็นทางบ้านตรงนี้แล้วรบกวนว่า ทางประธานกลุ่มผู้ใช้น้ำทั้งหมดก็จะได้ดำเนินการด้วยนะครับ พูดที่อยากจะบอกในวันนี้นะครับผมส่วนใหญ่แล้วเขาบอกว่า อาคารของชลประทานอ่างเก็บน้ำของชลประทานท่อส่งน้ำของชลประทาน เป็นของชลประทานชลประทานต้องมีหน้าที่ในการดูแลรักษาชลประทานต้องมีหน้าที่ในการ แก้ไขปรับปรุงชลประทานต้องมีหน้าที่ในการตรวจสอบว่าอันไหนเป็นจุดรั่วจุดซึมจุดเสียหาย แต่ทางชลประทานอยากจะบอกว่า อ่างเก็บน้ำของชลประทานระบบท่อของชลประทานทั้งหมดมันมาจากภาษีของประชาชน แล้วทุกอย่างที่เกิดขึ้นในอ่างเก็บน้ำห้วยวังเต็นนี้มันเป็นสมบัติของประชาชนสมบัติของเราสมบัติของกลุ่มบริหารการใช้น้ำห้วยวังเต็นไม่ใช่เป็นสมบัติใคร เราเปลี่ยนความคิดของเราว่าอันนี้ไม่ใช่ของเราเขาต้องมาดูแลแต่เราเปลี่ยนความคิดว่าอันนี้เป็นของเราเราต้องช่วยกันดูแลช่วยกันรักษาเหมือนสมบัติของเราเหมือนรถยนต์ของเราเหมือนบ้านของเราเหมือน จักรยานยนต์ของเราว่าเราจะดูแลรักษาอย่างไรให้อาคารตัวนี้ใช้ประโยชน์ได้ยาวนานมากที่สุด ถ้ามันเก่า มันต้องดี มันมีอยู่แล้ว เราก็ต้องใช้ ถ้าสมมุติว่ามันเสียเราก็ต้องซ่อม นะครับเก่าต้องดีมีต้องใช้เสียต้องซ่อมเราต้องยึดคำนี้ให้ได้ในสมบัติของเราทุกอย่างแม้แต่อ่างเก็บน้ำแล้วเราต้องปลูกความ สำนึกในตัวเองว่าอันนี้เป็นสมบัติของเรา ชลประทานข้าราชการเหมือนผมมีหน้าที่ในการมาช่วย บำบัดทุกข์บำรุงสุขและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรให้กับทุกคนที่อยู่ในพื้นที่ หรือไม่ก็มาดูแลมาบริการประชาชนนะครับด้วยเงินภาษีที่ผมได้รับเป็นเงินเดือนมา แต่ผมก็ทำงานและรับเงินเดือนมา ผมก็ไม่ชอบเหมือนกันที่เขาไปบอกว่าภาษีกูภาษีกูอะไรพวกนั้นอ่าไม่ใช่ผมก็ต้องทำงานและรับเงินเดือนมาถ้าผมได้มาเปล่าๆผมค่อยว่าไปอย่างหนึ่ง นะครับแต่ผมใช้ความรู้ความสามารถในการทำงานและได้เงินมาดังนั้น เราต้องช่วยดูแลอ่างเก็บน้ำตัวนี้เราจะดูแลกันยังไงครับเราคนเดียวดูแลได้ไหม เราคนเดียวดูแลไม่ได้สองคนสามคนดูแลไม่ได้ ดังนั้นชลประทานจึงคิดโครงสร้างโครงสร้างนี้ไม่ได้เกิดจากชลประทานเองโดยทั้งหมด แต่ชลประทานและกลุ่มผู้ใช้น้ำเป็นคนหล่อหลอมขึ้น อย่างแรกเริ่มต้นที่ตัวเรา ตัวเราอยู่ในบ้านของเราเรารู้ว่าเราใช้น้ำจากไหน หรือวันนี้เรายังไม่ได้ใช้น้ำแต่เห็นท่อน้ำวิ่งโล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 อยู่ทางโน้นน่ะ เราอยากใช้ไหมถ้าเราอยากใช้เราก็ต้องติดต่อกับชลประทานหรือติดต่อกับพื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงว่าจะทำอย่างไร แต่ในเอาจริงๆแล้วทางชลประทานต้องต้องบอกประกาศแล้วบอกทางผู้ใหญ่บ้านทางกำนันอะไรทุกอย่างว่าต่อไปนี้ทางชลประทานจะมาก่อสร้างอ่างเก็บน้ำมีท่อส่งน้ำอะไรอยู่พวกนี้มีพื้นที่ไหนที่จะสามารถรับน้ำได้ชลประทานจะต้องบอก และเริ่มต้นจากตัวเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเราสร้างความรับรู้ของเราเองว่าเราต้องการอะไร แล้วเราต้องรวมกลุ่มกัน ภายในกลุ่มของเราอ่ะสายส่งน้ำสายนี้ที่วิ่งมานะครับ สาย หนึ่ง อาร์ แอล เอ็ม ซี สมมุติ สายตอนบน สายตอนล่าง สายตอนล่างเนี่ยตอนนี้เป็นสองกลุ่มนะ สายตอนบนกับสายตอนล่าง ตอนล่างในวันนี้ เรามีสมาชิกคนใช้น้ำอยู่ทั้งหมดกี่คน เรารวบรวมสมาชิกกลุ่มใช้น้ำผู้นั้น เป็นรวบรวมเป็นหนึ่งอันหนึ่งอันเดียวกัน ทุกคนที่ใช้น้ำในกลุ่มนี้ต้องปฏิบัติตามกฎตามระเบียบของกลุ่มเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เราไม่ปฏิบัตินอกเหนือจากกฎของกลุ่ม เราต้องยอมรับด้วยว่าคนทุกคนไม่เหมือนกัน เพราะว่าชื่อว่าคอนอคนนะครับ มันจะกวนอยู่เรื่อย มันจะมีปัญหาอยู่เรื่อย คือมันจะปฏิอยู่แบบมีความสุขไม่ได้นะครับ อย่างแรกกูต้องเอาชนะคนอื่นด้วยการเอาเปรียบเพื่อนสักนิดนึงกูก็พอใจแล้ว เป็นไหมครับ เห็นไหมครับ คนที่แบบว่ากูต้อง เอ่อ ได้อะไรนะ ได้เอาเปรียบเพื่อนสักนิดแล้วมีความสุขแล้ว แต่ก็มีอีกหลายหลายคน เพื่อนเอาเปรียบเสร็จเรียบร้อย เออ ช่างมันเถอะ เออ ช่างมันเถอะ นะ จะมีคนที่พอใจที่จะเอาเปรียบคนอื่น แล้วมีคนที่พอใจที่โดนเอาเปรียบเล็กๆน้อยๆ แต่ความเอาเปรียบเล็กๆน้อยๆด้วยความสะสม มันจะเกิดปัญหาที่เพาะพอกเพิ่มทำให้มีปัญหาต่อไปในอนาคต แล้วพอเรารวมกลุ่มกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ของห้วยวังเต็นมีอยู่สองกลุ่ม แต่บางที่มีหกกลุ่ม เจ็ดกลุ่ม สิบกลุ่ม สิบสี่กลุ่ม เพราะเขาแบ่งตามเศษน้ำแต่ละสายที่ดำเนินการไป หน้าที่ของคนในกลุ่มมีหน้าที่อะไรบ้างครับ หน้าที่ของคนในกลุ่มคือ ว่ามีใครมาแอบเจาะท่อไหม อย่างที่หนึ่ง มีใครมีท่อตรงไหนแตกไหม อย่างที่สอง มีวาล์วน้ำตรงไหนเสียไหม อย่างที่สาม เมื่อเราดูแลเสร็จเรียบร้อย มีคนมาแอบเจาะท่อใช้น้ำโดยไม่ได้จ่ายค่าน้ำให้เราเลย แล้วใช้อย่างอำเภอใจใช้มาก ท่อมาหกนิ้ว เขาใช้ไปสองนิ้วห้าอัน บ้านอื่นใช้หนึ่งนิ้วสองนิ้วครึ่งนิ้วสี่หุนหกหุน น้ำไม่ไหล เพราะเขาไม่ติดมิเตอร์ ไม่ติดวาดวัดน้ำ แล้วเขาไม่มีจิตสำนึกว่าอันนี้เป็นสมบัติของเรา เป็นสมบัติของรวมรวม เราต้องแบ่งน้ำกันใช้ เราในกลุ่มต้องรวมกันให้ได้ และตั้งกฎระเบียบของกลุ่มมาให้ได้ว่าคนที่ขโมยน้ำใช้แบบนั้น เราต้องตัดท่อของเขาออกจากกลุ่ม เราต้องมีการเตือนครั้งที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม ถ้าเขาไม่ทำตาม เราจะทำตามกฎของกลุ่มนะครับ ซึ่งกฎของกลุ่มมันจะมีข้อบังคับได้อย่างไร สุดท้ายแล้วจะลงนามโดยนายอำเภอ และนายอำเภอจะทราบเรื่อง นายอำเภอจะแจ้งทางปกครองตำบล ปลัดตำบลและพื้นที่ต่างๆ เข้ามาดูแลความเรียบร้อยว่าถ้าใครทำผิดระเบียบข้อบังคับ เขาก็จะบังคับให้ทำตามกฎของกลุ่ม อันแรกขโมยเจาะไปแล้ว อย่างที่สอง ท่อแตกท่อเสียท่อมีปัญหา แจ้งใครครับ แจ้งชลประทานว่าท่อแตกท่อเสียท่อมีปัญหา ชลประทานมีงบไหม ชลประทานมีงบก็เลยมาซ่อมเลย แต่ถ้าชลประทานไม่มีงบล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ปีหน้านะครับ เดี๋ยวค่อยมาซ่อม แต่พอไปปีหน้าเดี๋ยวค่อยมาซ่อม อ่ะ น้ำที่รั่วไปล่ะ มันเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่ได้ใช้ ชาวบ้านก็ไม่ได้ใช้ พอไม่ได้ใช้ปั๊บ บางที่ดินอะไรเข้าไปอุดตัน มันเป็นการสะสมบ่มข้อผิดพลาด บ่มปัญหาให้มันเกิดขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าสมมุติว่าเราเริ่มต้นด้วยการกำจัดจุดนี้ออกไป ท่อไหนท่อแตกท่อเสีย เรารวมกลุ่มกันแล้ว มีเงินของกลุ่มตั้งถือไว้ เราสามารถมาซ่อมได้เลยทันทีไหมครับ ถ้าเรามาซ่อมได้เลยทันที จุดที่น้ำที่ชาวบ้านไม่ได้ใช้จุดอื่นๆน่ะ จะมีปัญหาไหม มันก็ไม่มีปัญหานะครับ แล้วทุกอย่างเมื่อเป็นสมบัติของเรา เรารักมัน มันก็จะอยู่กับเรายาวนาน แต่ถ้าเราไม่รักมัน ยูก็อยู่ได้แค่ไม่กี่ปี เหมือนผมยกตัวอย่างผมนิดนึง ผมซื้อรถกระบะสี่กว่าห้าแสนกว่าแล้ว ห้าแสนสาม แต่ผมขับอยู่ผมมีความรู้สึกว่ามันมันมันยังใหม่อ่ะ ผมก็เลยทบทวนว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมรถของใครบางคนบางคนใช้ไปไม่กี่ปีเอาเก่ามากแล้ว เพราะว่าเรารักมันไง เราดูแลรักษาคิดว่ามันเป็นสมบัติของเรา พอเป็นสมบัติของเราเราใช้ด้วยความทนุถนอม มีตรงไหนเสียเราก็ซ่อมมีตรงไหนที่พังเราก็ดูแล เราขับรถไม่ประมาทเราขับรถอย่างดี มันก็อยู่กับเรานานใช้ได้นานมันก็เหมือนใหม่อยู่เสมอ โดยไม่มีข้อผิดพลาดอะไร แล้วหลังจากที่เรารวมกันเป็นกลุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งกลุ่มตอนล่างกับหนึ่งกลุ่มตอนบน และหลายๆที่มีอยู่หลายกลุ่ม พอมีอยู่หลายกลุ่มเราก็รวมกลุ่มพื้นฐาน เขาเรียกว่ากลุ่มพื้นฐานนะ กลุ่มพื้นฐานกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มพื้นฐานกลุ่มที่สอง กลุ่มพื้นฐานกลุ่มที่สาม แล้วแต่ว่ามีกลุ่มพื้นฐานอยู่กี่กลุ่ม เราก็เลือกกลุ่มพื้นฐานทั้งหมดนั้นมาเป็นกลุ่มบริหารการใช้น้ำอ่างเก็บน้ำ ซึ่งที่นี่อ่างเก็บน้ำห้วยวังเต็น เราก็รวมกันว่าเป็นกลุ่มบริหารการใช้น้ำอ่างเก็บน้ำห้วยวังเต็น มีหน้าที่ในการดูแลในการช่วยที่จะให้น้ำระบบน้ำส่งถึงน้ำทุกที่ แล้วตั้งกฎระเบียบข้อบังคับขึ้นมาว่าใช้ในแต่ละกลุ่มว่าใช้อย่างไร ผมถามนิดนึง เอาจริงๆ มีใครขโมยน้ำใช้อยู่บ้างไหม แต่ก่อนก็มียายเนี่ยยายขโมยน้ำใช้เยอะไหม ร้อยสองร้อยต้นเอาแบบแบบนี้วันหลังนะครับผมยายพอขายกล้วยได้ยายแบ่งให้ผมแล้วผมไม่พูดใครเลย ครับ อืม ค่าน้ำมันไม่ได้แพง ค่าน้ำมันไม่ได้แพงเราเก็บค่าน้ำคือเราเก็บเพื่อ เอามาซ่อมแซมในจุดที่เราที่ต้องแก้ไขซ่อมแซมสมบัติของเรา คณะกรรมการที่เราเลือกขึ้นเป็นตัวแทนของเราในการดูแลคณะกรรมการที่เข้ามาจริงๆแต่ละคนน่ะ อ่ะเหมือนผมอ่ะจะไปเป็นคณะกรรมการชุดไหนอย่างแรกที่ผมมีคือ ใจรักที่จะทำ ใช่ไหม อย่างที่สองคือต้องมีความเสียสละที่จะทำ อย่างที่สามต้องมีความอดทน อดทนต่อแรงกดดันเพราะว่าทุกคนเวลาทำงานแล้วจะต้องมีแรงกดดันหมดทุกคนเพราะไม่มีใครชอบหมดทุกคนต้องมีคนที่อยากได้ตามอำเภอใจแต่คณะกรรมการไม่สามารถทำให้ได้ตามอำเภอใจหมดทุกคน และอันที่สี่ ทนเสียงด่าให้ได้ เพราะทุกคนจะต้องด่าเหมือนผมเองทำงานที่ไหนก็ทนเสียงด่าให้ได้เพื่อให้งานมันบรรลุงานมันตรงจุด ผมต้องทนเสียงด่าให้ได้ แล้วผมเป็นคนที่ว่า ยิ้มง่ายอารมณ์ดี พยายามที่จะไม่โกรธใครแต่ผมโกรธนะ แต่โกรธปั๊บผมจะรีบดึงอารมณ์กลับมาให้เร็วที่สุดให้อยู่ปกติมากที่สุดก็คือเหมือนคนที่เขาว่าอะไรนะโกรธง่ายหงายเร็วหายเร็วนะครับต้องเป็นคนเพื่อเราต้องทำงานต่อไปแก้ไขอะไรต่อไปให้ได้ เมื่อเรารวมกลุ่มเป็นกลุ่มบริหารการใช้น้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราทำอะไรต่อจบแค่นี้ไหมไม่ ยังไม่จบแค่นี้นะครับ อ่างเก็บน้ำที่นี่ที่อยู่ใกล้ๆกันมีอ่างเก็บน้ำอะไรบ้างครับ มียางชุมกับวังเตนอยู่สองที่นะครับ มีขนาดเล็กอีกทีย่างซื่อ สองที่นะครับผมอ่า สองที่นั้นสบครับมีพื้นที่ส่งน้ำอยู่เท่าไหร่ ย่างซื่อกับอันนั้นมีพื้นที่ส่งน้ำอยู่เท่าไหร่ครับ อ่างย่างซื่อ สามพันไร่นะครับสามพันไร่จะตั้งกลุ่ม ขึ้นมาได้กลุ่มบริหารการใช้น้ำและแต่งตั้งอาสาสมัครชลประทานขึ้นมาได้แล้วอ่างไหนอีกอ่างนะ อ้ายแดงมีพื้นที่อยู่เท่าไหร่ครับ อ่ามันก็จัดตั้งกลุ่มบริหารขึ้นมาได้นะครับผมแล้วก็จัดตั้งอาสาสมัครชลประทานขึ้นมาได้ นะครับ เราสามารถที่จะรวมกลุ่มอ่างเก็บน้ำ ห้วยวังเต็น อ่างเก็บน้ำยางชุมเขาเรียกห้วยหรือคลองนะ <laughs> อ่างเก็บน้ำยางชุมนะครับอ่าเข้าร่วมกันเป็น เจ เอ็ม ซี เป็น เจ เอ็ม ซี คือดูแลทั้งสองอ่างด้วยกันตอนนี้ผมพยายามทำที่อ่างเก็บน้ำคลองจะกาดและอ่างเก็บน้ำคลองช่องลมสองอ่างที่มีระยะทางใกล้กันมีระยะห่างกันประมาณสัก หกเจ็ด กิโลเมตร เชื่อมระบบท่อเข้าด้วยกัน ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน วันหนึ่งวันใดที่จะต้องมาลอกท่อ ลอกอ่างของวังเต็น เราก็ใช้น้ำจากยางชุมเข้ามาส่งน้ำให้ วันหนึ่งวันใดที่เราจะส่งน้ำจาก ลอกท่อวัง ยางชุมเราก็ใช้น้ำจากวังเต็นเข้ามาได้นะครับ อ่างเก็บน้ำสามารถที่จะ ใช้น้ำได้กันอย่างทั่วถึงนะครับ แล้วต่อไปข้างหน้าถ้าเกิดว่าอบต.หรือพื้นที่ ประปาหรืออะไรแล้วแต่เมื่อเรารวมกลุ่มเป็นกลุ่มบริหารการใช้น้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใครจะมาขอต่อท่อจากอ่างเก็บน้ำห้วยวังเต็นของเราต้องขออนุญาตจากใครครับ ต้องขออนุญาตจาก กลุ่มบริหารการใช้น้ำ
ผมวันที่องค์มนตรีเสด็จมานะผมคนขอให้ต่อท่อจากยางชุมไปเชื่อมกับวังเต็น
ครับ
เสนอไป แต่ไม่รู้ว่าจะถึงหรือไม่ถึงนะ
เสนอแล้วนะครับผมเสนอเรื่องนี้กับสบอีกทีนะครับผมว่าให้ต่ออ่างเก็บน้ำเชื่อมกัน
ครับครับ ครับ
เห็นไหมครับการเชื่อมต่ออ่างเก็บน้ำที่อยู่ระยะทางไม่ไกลกันมันมีประโยชน์ในการใช้
เพราะว่าแนวนี้มันเป็นแนวแนวท่อเป็นของชลประทานเล็กๆไปไปชนกัน
ครับ ให้มัน มันโอเคมากที่สุดเพื่อมีความชัดเจนมากที่สุด
ขอไว้
แล้วดูพื้นที่ชลประทานให้ดี
ขอไว้เพื่อได้เพื่อได้ผมขอไว้เพื่อได้
จากกากับ ช่องลม มีพื้นที่อ่างละ สี่พัน ไร่ แต่วันนี้ เขาใช้น้ำกันประมาณ สองหมื่น กว่าไร่ แต่พื้นที่ชลประทานน่ะ แปดพัน ไร่รวมกันสองอ่าง ผมก็งงหมดเหมือนกัน แล้วน้ำในอ่างแล้วเขาก็ร้องกันทุกวันเลยว่า น้ำไม่พอน้ำเต็มอ่างแล้วน้ำไม่ไหล เขาก็ทำงานกันอย่างไม่มีระบบ
มันเป็นไปได้ไง
น้ำเต็มอ่างแล้วน้ำไม่ไหลอะมันเป็นไปได้ยังไง ถ้าผมเข้ามาชลประทานผมพอหัวไหม
อ่าไอ้ปีแรกน่ะน้ำมันน้อยก็บอกว่ามันน้ำมันน้อยน่ะเราไม่ว่ากันน้ำมันสามสิบเปอร์เซ็นต์นะอ่าเราไม่ว่าเราก็ไล่เต็มที่อ่ะ
อืม เราต้องหาสาเหตุมันต้องมีจุดรั่วจุดแตกจุดหักหรือจุดที่น้ำหลุดไปโดยไม่ได้เข้าพื้นที่
อ่า
แล้ว สองอ่างนี้วังเต็นกับยางชุมนะน้ำวันเดียวก็อยู่ไม่ได้แล้วครับ มันต้องรู้จักตั้งแต่แรกว่าเราจะควรทำยังไง เราไม่ใช่ว่าจะต่อท่อแบบใช้น้ำโดยสุ่มสี่สุ่มห้า สุภาพไหมเนี่ยสุ่มสี่สุ่มห้า